เพียรต่อไป วิริยะบารมีอดทนต่อไปขันติบารมี มั่นคงต่อไปอธิษฐานบารมีสัจจบารมีตรงต่อการที่มีชีวิตอยู่เพื่อเข้าใจธรรมะ เพราะอะไรคะทุกคนเกิดแล้วต้องเป็นไปตามกรรมตามเหตุตามปัจจัยตามการสะสมตามกุศลและอกุศลที่สะสมมาบังคับบัญชาไม่ได้เลยแต่เมื่อมีโอกาสได้ฟังสิ่งที่ประเสริฐที่สุดเพราะเหตุว่าสามารถที่จะทำให้เกิดความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรของใครแต่ละคนนี่นะคะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะต้องเป็นไปตามปัจจัย เปลี่ยนแปลงไม่ได้คือมีปัจจัยที่จะเกิดขึ้นวันไหนอย่างไรเห็นอะไรคิดอะไรทำอะไรก็แล้วแต่ตามการสะสมที่ได้สะสมมาแล้วแต่เมื่อเห็นประโยชน์สูงสุดของการที่จะมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่เพื่อเห็นเพื่อได้ยินแล้วก็ติดข้องนะคะแล้วก็โกรธแล้วก็ไม่ชอบแต่ว่ามีชีวิตอยู่เพื่อที่จะได้เข้าใจธรรมะ เพราะฉะนั้นค่าของชีวิตที่มีอยู่ ไม่ใช่เพียงแต่เพื่อที่จะเห็นสิ่งที่พอใจ อยากจะได้สิ่งที่พอใจต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามความที่ต้องการแต่เพื่อเห็นถูกเพื่อเข้าใจถูก เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนนะคะมีความเข้าใจถูกต้องว่าประโยชน์ของการมีชีวิตอยู่อย่าเพิ่งไปจากโลกนี้ด้วยความอยากจากโลกนี้ไป แต่ว่ารู้ประโยชน์คุณค่าของการมีชีวิตอยู่ว่าตราบใดที่ยังมีโอกาสที่ยังมีชีวิตอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้ฟังพระธรรมแล้วก็เข้าใจพระธรรมเป็นการสะสมต่อไป